สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วิธีการ รีเซ็ต เกจรุ่น TS ZERO นะครับ ให้กลับคืนเป็นค่าโรงงานนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับก็คือจะมีปุ่มนะครับ ด้านบนอยู่ 3 ปุ่มนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มกลางนะครับ แช่ไว้นะครับ แช่ไว้แบบนี้นะครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ จะเข้าเมนูนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนนะครับ ไปหาคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วเราก็กดนะครับ ปุ่มกลาง 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มขวามือสุดนี้นะครับ เพื่อเลื่อนแถบสีเหลืองนะครับ ให้ลงไปหาคำว่าคืนค่าโรงงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ คืนค่าโรงงานนะครับ แล้วให้เรากดปุ่มกลาง 1 ครั้งนะครับ เครื่องจะทำการรีเซ็ต ค่าโรงงานแล้วก็บูตเครื่องขึ้นมาใหม่ให้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือรอนิดนึง ในระหว่างทำเนี่ยให้สตาร์ทรถไว้อยู่นะครับ ให้สตาร์ทรถไว้ด้วยนะครับ เกจรีบูตขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ค่าทั้งหมดก็จะคือกลับไปคืนค่าโรงงานเหมือนเราซื้อมาครั้งแรกนะครับ ครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ